เอ้าสวัสดีครับลุงยาม
เอา ไปแล้ว
โอ้ แต่วันเลยนะลุง
เออเรื่องสุรามันขายไม่ได้
โอ
เออ้เออ
ย
เออไปนั่งเนอะเออ
ลุงนั่งก่อนก็ได้ครับ
เออเฮ้ยไงเราอะ เอา
ผมมีเรื่องอยากปรึกษาลุงหน่อยอ่ะ
มีอะไร เอ๊ะปรึกษาอีกแล้วปรึกษาตลอดเลย
ก็นี่ผมมีเรื่องไม่สบายใจไงลุง
ก็ มีอะไรก็ว่ามาดิ
ลุงครับถ้าวันหนึ่งผมแอบชอบเพื่อนสนิท
เอ้า
ของตัวเองขึ้นมาจริงๆผมจะจัดการความรู้สึกของผมยังไงดีอะ
ก็เรื่องความรักมันก็เป็นสิ่งที่ดีเออ ก็มันก็ดีนี่มีความรัก แล้ว ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ ลุงเข้าใจนายนะ
ก็เป็นเพื่อน
ฮะ
ของผมเนี่ยแหละครับ แต่เพื่อนคนนี้มันก็คงไม่ได้ชอบผม
อ้าว
ผมคงไม่ใช่สเปคมันหรอกครับ
เฮ้ยไม่ชอบยังไงไปรู้ใจเขายังไง
ผมก็แปลกใจเหมือนกัน ว่าทำไมผมถึงรู้สึกแบบนั้นกับเขา ผมรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่ข้างๆเขาเลย
มันก็ดีดีนะ
ตอนแรกผม คิดแค่ว่าผม ใจเย็นนะลุง
แท้นะแท้
ของแท้เหรอลุง
แท้
โอ้โอ้
กินบ่อยๆอย่าไปกินนะหมดตังค์เยอะพวกเหล้าเบียร์
วันนั้นผมว่าจะทักไปทักไลน์ไปแกล้งมันเฉยๆอะ
อ๋อ
เอากูแอบฟังมึงแหม
อ๋อแล้วแอบฟัง
แต่พอคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาผมก็รู้สึกดีกับมันซะงั้น
เอาก็ดีแล้วนี่ก็ลองคุยกับเขาดู แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะตอนนี้
คุย ก็คุยกันทุกวันนะครับลุงจนผมรู้สึก ว่าไม่อยากให้มันหายไปไหนเลย
เอางี้ไหมล่ะถ้ามันมาแบบนี้แล้วบอกเขาให้มานั่งฟังเลยดีกว่าไหม ฮะ
เอาเก้าอี้มานั่งก่อนไหมแล้วตอนนี้ผมก็กลัวว่า ถ้าวันนี้เขารู้ความจริงมาว่าคนที่เขาคุยด้วยมาตลอดอะ
เอา
จริงๆแล้วไม่มีตัวตนมันกลายเป็นผมเองอะ เขาคงจะเกลียดผมมากเลยมากๆเลยนะลุง เฮ้ย พอคุยเป็นเรื่องสาระก็มาหลับใส่แบบนี้ตลอดเลยลุง เดี๋ยวผมบอกผอไล่ลุงออกเลย
ยังไงบ้างได้ยินเขาคุยกับพี่ปาย
ใช่แล้วก็พี่ไฟอ่ะน่ารักอ่ะวันนี้พี่ไฟก็จะพาไปส่งบ้านด้วยนะ
มาแล้ว
พี่ไฟ
โอ้ย
มาแล้วเหรอ
เป็นไง
ไปพี่ปายอ่ะไข่มุกเพื่อนน้องอ่ะมันแอบปิ๊งพี่นุกอ่ะ พี่ปายแนะนำให้พี่นุกให้ไข่มุกรู้จักหน่อยสิ
ไอ้นุกมาเหรอ
หนอหนอหนอ
มาแล้วมาแล้ว
เออเราชอบไอ้นุกเฉยเนี่ยได้เดี๋ยวพี่บอกให้มันเป็นเพื่อนสนิทพี่เอง
อ่าชวนพี่นุกไปด้วยนะคะวันนี้ จะได้ไปส่งกันด้วยไง
จะไป อ่ะนี่เธอจะไปกินข้าวดูหนังกับพี่ปายใช่ปะ
ใช่
เรามีนัดกับพี่ออฟอ่ะเราไปก่อนนะ
เอ้าเจนนี่
เออ
ไอ้ออฟมันไปกับสาวทางอื่นไม่ใช่เหรอวะ ไอ้นั่นไงมันมาแล้ว นุกนุก ว่างหรือเปล่า เนี่ยนี่น้องไข่มุก นุก
เธอฉันไม่สนใจเธอหรอก
นี่น้องไข่มุกเพื่อนน้องอ๋อมแอมอ่ะ วันนี้คุณว่างไหมพาน้องเขาไปกินอะไรอร่อยอร่อยหน่อยดิ
ว่างอยู่ แล้วคุณล่ะไป เราไม่กลับพร้อมกันเลยวันนี้
เราต้องไปกับอ๋อมแอมอ่ะเราว่าจะพาน้องไปทานข้าวก่อน
ใช่
คุณจะไปกับน้องเขาใช่ไหม
ไปด้วยกันนี่แหละป่ะพี่นุ๊กป่ะ
ก็ไปด้วยกัน
โอเค งั้นผมไปกับน้องไข่มุกก็ได้
ไป
ป่ะ
ไข่มุกนั่งตรงนี้เลยค่ะ
เอาแอมขึ้นรถก่อน ว่าจะไปเปิดประตูให้
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเต็มที่เลยนะ บอกพี่ได้
อ๋อมแอมชอบกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอ่ะ
แล้วแต่พี่นุกเลยค่ะ
น้องชอบกินทุกอย่างเลย
กินเสาไม้แถวบ้านพี่ไหมล่ะ
อุ้ยจีนชอบชอบน้องชอบแทะ
ไข่มุก
อ๋อ
ค่ะ
ไข่มุกกินฮัมไหมล่ะ
พี่นุก
ว่าแต่บ้านพี่เพิ่งอ้อม
น้องไม่ใช่หมู
น้องออมแอมอยากไปดูไหมเนี่ย
อยากดูไปเลย
ไข่มุกไปดูแง้บ้านพี่ไหมขุดรูก็ได้นะ
พี่ไปพาน้องไปดูหน่อยนะคุณพี่ไปรถข้างหน้า
ไม่ต้องไปดูหรอกก็แค่
หนูไม่อยากดูแง้
เอ้ย
แซงเลย
ค่ะหนูอยากดูจิ้งเหลน
จิ้งเหลนเลยเหรอไข่มุกก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
แล้ว ออมแอมชอบกินจิ๊บโป่มหรือเปล่าอ่ะ
ชอบน้องชอบญี่ปุ่น
ไข่มุกชอบกินแมงกิซอนไหม อร่อยอยู่นะ
ชอบกินแต่ดักแด้ค่ะ
เฮ้ย
กินดักแด้เหรอ
แต่บ้านพี่ บ้านพี่เลี้ยงดักแด้เยอะมากเลยนะ
น้องอยู่นี่พี่ไป
ผมไม่ไปคุณละ
อ๋อทำไมอ่ะ
พี่นุกไม่ไปกินข้าวหรอคะ
งั้นไข่มุกไปเลยนะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวพี่มาเลี้ยงข้าวแล้วกัน เชิญเที่ยวกันให้สนุกนะแอมไข่มุก
โอเคค่ะ
งั้นผมไม่ไปละคุณไปเถอะ งั้นเจอกันที่มหาลัยนะคะโอเคนะ
มีคนที่ชอบอยู่แล้ว จริงๆพี่ชอบใครอ่ะพี่ก็ควรไปบอกเขาเลยนะ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้ลอง ถ้ามันใช่ก็ไปต่อถ้ามันไม่ใช่ ก็เป็นเพื่อนกันก็ได้
เป็นไงกับข้าวหวานไหมเมื่อวานอ่ะ อร่อยไหม
ก็ดี
มันก็เป็นอย่างนี้แหละวะ มีแฟนแล้วก็ลืมเพื่อน
อะไรใครแฟนผมครับ ไม่มีแฟนนะครับ
เขาคุยอะไรกันวะ คุยกันคุย เดี๋ยวกูเป็น
โอ้ยคิดว่าจะคลอง
อ้าวแอม ทำไม ทำกับปายเงี้ย ฮะบอกเลิกปายทำไม
ก็พี่ปายไม่ได้ชอบหนูนี่
บักปายกับออมแอมอะไม่ได้เป็นอะไรกัน มึงน่ะมโนไปเอง มันโสดอีปายอ่ะ แล้วมันก็จะไม่โสดอีกต่อไป
อะไรเนี่ย
ก็ให้ไง คุณคือเดอะมูนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อะไรของคุณ ไม่ใช่
ผมรู้มาตลอด ว่าเดอะมูนก็คือคุณอย่ามาโกหก ผมรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้ววันที่คุณคุยกับลุงเหี่ยม คุณหลอกผมทำไมไป
ผมขอโทษ คุณก็คงเกลียดผมมากใช่ไหม ผมรู้ ว่าเรื่องที่ผมทำมันผิด
คุณอย่ามาล้อเล่นความรู้สึกผมนะ คุณเห็นผมเป็นตัวอะไร คุณจะมาทำรู้สึก ให้ผมรู้สึกดีแล้วคุณก็จะมาหนีผมไปแบบนี้ได้ยังไง คุณต้องรับผิดชอบนะ
ก็ผมขอโทษไปแล้วไง แล้วผมก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณอีก
คุณจะหนีผมไปไหน ฮะ อยู่ตรงนี้ดิ คุณต้องมารับผิดชอบความรู้สึกของผม
พูดอะไรของคุณเนี่ย ก็ผมหลอกคุณนะ
ก็ผมเต็มใจให้คุณหรอก อยู่กันแบบนี้แหละนะ อยู่กันเป็นแบบนี้ อยู่กันมากกว่าเพื่อน มากกว่าทุกอย่าง อยู่กันเป็นคำว่าเพื่อนได้ไหม แล้วก็อยู่แบบนี้ตลอดไป